สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 3 เดือน 1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า มื้ออื่นวันที่ 4 วันที่ 4 นี่แอดจอยลงแนวทางหุ้นนิเคอิรอบปกติให้จ้ะพอวันที่ 4 นี่หุ้นนิเคอิรอบปกติออกผลแล้วจะหลังจากที่ปิดไปหลายวันจ้ะ ถ้าลงแนวทางนิเคอิรอบปกติอาจสิหยุดแนวทางหุ้นนิเคอิรอบ VIP ไว้เนาะจ้ะเพราะว่ารอบปกติของเฮากลับมาแล้วเนาะสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานจะวันที่ 2สำหรับฮั่งเส็งรอบปกติวันที่ 2 วันจันทร์ปิดไปมือหนึ่งเนาะจ้าส่วนวันที่ 2มาเบิ่งผลสรุปกันก่อนจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้าอย่างที่เอจอยเคยอธิบายไปในคลิปว่ามื้อนี้รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือชน 3 กับ 2แนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลถามมาก็อาจสิมาเลขเบิ้ลด้วยหรือว่าอาจสิพลาดไปเลยก็ว่าได้จ้า สำหรับรอบเช้าของเฮาจะบน 0 7 3 จับคู่เข้าไปที่ 37 อันนี้คือมาตัวเน้นเต็มๆรอบเช้าจ้าเด่น 3 วิ่งรูด 3 ของเฮามาจ้าล่าง 6 6 โอ้โหไซเบิ้ลถ้ารูด 6ถ้ารูดเบิ้ลได้เต็มๆแอดจอยติดเบิ้ลไว้แค่ 33 กับ 22 จ้า มา 66 เต็มๆแนวทางของเฮาก็ถือว่าจ่อเข่า 37 73 แถม เลขเบิ้ล มาตามที่อธิบายไปอีกเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะ ผลออก855ว่ะโอ้โหพี่น้องจ้ะสำหรับ เลขเบิ้ลมาเต็มๆทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายไซเบิ้ลทารุ่นเบิ้ลนี่คือได้เต็มๆ6655เช้าบ่ายเนาะจ้ะล่าง84ก็พลาดไปจ้ะของเฮามี38กับ28เข้ามา84สำหรับพ้นฮั่งเซ็งของมือว่านกับตามนี้เลยใจยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามจ้าแนวทางของเฮามารอบเช้า ตัวเน้นเต็มเต็ม7337จ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮั่งเซ็งมือนี้จะแนวทางสีมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้า การกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจ้ารอบเช้ามื้อนี้2กับ1จับคู่2มี24 26 27 25 28 ตามด้วย 23 สำหรับเด่น 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ 13 14 16 18 15จ้า นี่คือรอบเช้าจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่นรูดวิ่งอยู่ที่ 0 และ 9 0 จับคู่ 04 07 03 08 ตามด้วย 05 นี่คือเด่น 0 วิ่งรูด 0 รอบบ่ายจ้าสำหรับเด่น 9 วิ่งรูด 9 รอบบ่ายจับคู่ 93 95 96 94 97 ตามด้วย 98 นี่คือรอบบ่ายจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามีตัวมักตัวชอบคือกันหรือบ่จ้าสำหรับรอบบ่ายแอนจอยเขาเน้นอยู่ที่ 93 95 04 08 18 16 24 24 กับ 27 จ้าสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นตัวจอละค่ะเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า